สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนนะคะเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวเปิ้ล มา สถานีรถไฟศรีราชานะคะ พี่น้องจ้า มาจองตั๋วค่ะ พี่น้อง เหมือนมาแต่เช้าๆค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าหลงทางเนาะค่ะเนาะเป็นอย่างจึงหลงทาง จับGPRS ค่ะพี่น้องค่ะก็เลย อันพาหลงทางเนาะค่ะเนาะ มาแต่8 โมงเช้าพี่น้องตอนนี้ก็บ่าย 2พี่น้องค่ะ นี่ราคาสถานีเนาะค่ะเนาะ มาจองตั๋วไว้ก่อนกับพี่น้อง มากับเท่าแก่บอกุ้งนะคะ แล้วก็แม่มอนนะคะเนาะ มาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศกันค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศอยู่นี่ก็ สวยอยู่ค่ะพี่น้อง ลมเย็นเนาะค่ะเนาะฝนตกด้วยค่ะเด้อ มาฝนตกจนสุดทางค่ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็จะเป็น ตู้เทนเนอร์นะคะเนาะ ที่เขา สงสัยแบบตู้เทนเนอร์คนของคนอีหยังพี่น้องซับเปิ้ลก็ คงคือกันเนาะค่ะเนาะ ยาวเหยียดพุล่าจนสุดลูกหูตาค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะ ตู้เทนเนอร์จ้า อันนี้ก็สิเป็นรางรถไฟเนาะค่ะ ทางพุ่นก็สิเป็นรถไฟด้วยพี่น้องหันหันหันเห็นบ่คะนะทางนั้นจะเป็นรถไฟเนาะค่ะเนาะทางนี้จะเป็นรถตู้เทนเนอร์ขนของ ต้นดอกไม้พี่น้อง ประดับประดาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ่อนนั่งรอ เนาะค่ะเนาะนั่งรอรถไฟอยู่หมองนี้เนาะค่ะ คนบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ค่อยมีคนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสาวเปิ้ลยังบ่บอกเนาะค่ะเนาะว่าสิไปไสเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ฮอนมือไปก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาจองตั๋วไว้ท่าเนาะค่ะนี่ บ่อนซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋วเนาะค่ะเนาะเฒ่าแก่เพิ่นกำลัง ซื้อตั๋วอยู่เด้อค่ะเด้อ จองตั๋วไว้เนาะค่ะเนาะฮอดมือไปแล้วก็มาเนาะค่ะ หัวรถไฟอยู่ฝั่งพุ่นเด้อพี่น้องค่ะ หัวรถไฟเนาะ สาวเปิ้ลบ่ได้ไปค่ะพี่น้องฝนตกเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไป หมองนี่โอ้ หินพี่น้อง เขาเห็ดเนาะเอาหินมาวางไว้พี่น้องค่ะ หินขาว สวยงามขนาดพี่น้องงามงาม มันเป็นหนทาง มาแต่เช้าพุ่นค่ะพี่น้อง มาแต่8 โมงนะคะเนาะ มาแต่8 โมง มาจับ GPRS ค่ะพี่น้อง แต่ว่าลงทางเนาะค่ะ จักพาไปไสต่อไสเนาะค่ะเนาะเลาะไปเลาะมา <laughs> ก็เลยจนฮอดบ่าย 2ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ จึงมาฮอด สถานีรถไฟเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ฝนตกเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ สถานีรถไฟ ศรีราชาเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ ให้เบิ่งรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ อยู่นี่ฝนตกตลอดทางเลยตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสาวเปิ้ลทักไปหา ทางพุ่นทางบ่อกุ้งว่าแดดฮ้อนค่ะพี่น้อง แต่อยู่แถวนี้ ฝนตกค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็พอสำนี้เด้อค่ะ เด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่า มาจองตั๋วซื่อๆเนาะค่ะเนาะยังบ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะระยะนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเปิ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง